สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสปอนเซอร์ คลับแพลทินัมนะครับ หรือกล่องตัวเทพนี่เองนะครับจำนวน 5 ใบนะครับ ก็ได้มาจากการบริจาคเงินให้คลับนะครับจำนวน 100 ล้านนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดทีละใบดูครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ กดครับ ได้ท็อป06 30ครับ งั้นเรามาเปิด ยาวๆกันเลยดีกว่าครับ กดตรงเลข4นะครับ ได้เบส10ครับ ได้เงิน 5M ครับ ได้ท็อป14 World Cup ท็อป30ครับ ได้เบส10ครับ นี่ครับจำนวน 5 ใบครับ ได้เท่านี้ งั้นเราไปต่อกันเลยครับ นี่ครับ ได้เงินมา 5 ล้านนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยครับ ต่อไปเป็น แพทนักเตะนะครับ เป็นท็อป30 ก่อนนะครับ ของปี 06 นะครับ เนี่ย ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ งั้นไปกันเลยนะครับ กดครับ ได้คาริกครับ ตัว 30,000 งั้นเป็นเบส10ก่อนนะครับ มี2ใบครับ ครับ ใบแรกครับ กดตรงรูปดาวครับ 1 2 3 ได้โด้ครับ 13 ล้าน นะครับ อีกใบนะครับ ตรงรูปดาวนะครับ 1 2 3 สลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ ตัว1.9 ล้านครับ งั้นเรามาต่อกันใบสุดท้ายนะครับ เป็นท็อป30 ปี World Cup 14 นะครับ ขอคัดนักเตะแป๊บนึงนะครับ สัก10ตัวครับ เอาเป็น11ดีกว่าครับ โอเคครับ ตรงรูปดาวนะครับ นับ1 ถึง 3ครับ 1 2 3ได้สลาตันอีกแล้วครับ นี่ครับ ได้โรนัลโดนะครับ ได้สลาตันมาตัวนะครับ แล้วก็ได้ไมสลาตันตัวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ